Good morning พี่น้องผู้รักสีเขียวหัวใจเดียวกัน ก็โผล่พรวดมาเลยนะครับ วันนี้ผมอยู่ที่บ้านนี่แหละนะครับ ตื่นตั้งแต่ตี 3ตื่นทำไมตี 3มันนอนแต่หัวค่ำแล้วตื่นเร็วก็เลยไม่นอนอีก ก็เลยออกมาระเบียงเนี่ยครับ มาเก็บ ดอกแค ดอกแคนาน่ะที่ผมปลูกไว้ติดๆบ้านนะ คือมันจะร่วงหน้านี่แหละ ถ้าพี่น้องปลูกจะรู้ว่ารู้ดีว่ามันร่วง มันจะร่วง มันจะมีให้กินไปยาวเลยทีเนี้ยตั้งแต่นี่แหละ ตั้งแต่เดือนเมษานี่แหละ จนถึงนู้นละ เมษาพฤษภามิถุนานู่นแหละ มันจะออกเรื่อยๆต้นแคนาเนี่ย ดอกมันน่ากินได้ ต้นมันกินไม่ได้นะ <laughs> กินได้แต่ดอกมันนะครับ เนี่ยพี่น้องเห็นไหม ตื่นเช้าขึ้นมาไม่ต้องไปปีน เดี๋ยวตกลงมาคอหักแข้งขาหัก มันร่วงเอง ไม่ต้องไปสอย คอยเก็บเวลามันร่วง ผมเคยทำคลิปให้ดูไอ้แคนานี่แหละ เป็นไม้ล้อมราคาค่อนข้างดีนะครับ แต่ว่าเนื้อไม้ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ ปลูกไว้กินดอกมันดี แล้วก็เป็นร่มเงาได้ไหมไม่ดีเท่าไหร่เพราะหน้าแล้งมันผลัดไปนะครับ เนี่ยถ้าดอกเหี่ยวๆก็ไม่ต้องเอา หรือจะเอาก็ได้ไปลวก แต่เวลาพี่น้องลวกใช่ไหม พี่น้องอย่าลวกนานมันเละ ถ้าลวกแป๊บเดียวขึ้น มันจะออกหวานๆขมๆหวานเป็นลมขมเป็นยาเนี่ยต้นเนี้ยต้นแคนา ก็คือ หรือพอคนเรามันแบบเป็นวัยรุ่นตอนปลายแล้วมันอยากกินขมๆอ่ะพี่ <laughs> ก็คืออร่อยผมบอกพี่น้องเลยเอาไปยำเอาไปผัดเอาไปลวกแต่ส่วนมากผมจะลวกลวกแล้วก็เอาไปจิ้ม ลวกลวกแล้วก็ต้มไข่ แล้วก็เอาไปจิ้มน้ำพริกเนี่ยน้ำปลานี่แหละเนี่ยครับพอเก็บมาแล้วรวมมันก็สวยนะ เนี่ย ก็ได้เยอะนะครับ มันสดอ่ะมันไม่มีพิษมีอะไรไม่มีสารพิษไม่มีอะไร นะครับเนี่ยสดมากๆหอมเลย หอมมันอ่อนนะครับ ก็ ถือว่าเป็นอาหารที่ ไม่ได้ซื้อหานะครับปลูกครั้งเดียวกินได้ตลอดชีวิตเอางี้ดีกว่า <laughs> ถ้าพี่น้อง มีพื้นที่บ้างก็ปลูกตามหัวไร่ไปนาปลูกตามริมใกล้ๆบ้านอะไรก็ได้มันจะได้ร่วงมาไม่ต้องไปเก็บไกลไง เนี่ยอย่างผมมันร่วงลงใส่ระเบียงหน้าบ้านก็เก็บเอาแค่นั้นเองนี่สดไม่สดพี่น้องดูผึ้งมันมาตอม เนี่ยผึ้งมาเข้ามาตอม <laughs> เข้ามาแย่งกินน้ำหวานเนี่ย มันสดมากไงหล่นมาปุ๊บเนี่ย เดี๋ยวจะหล่นช่วงเช้าๆนะครับ พี่น้องท่านใดที่ปลูกแคนาก็ถือว่าโชคดีได้กินตลอดไปนะครับ โอเคนะครับมาทักทายกัน